วันนี้เราจะมาสอนรับเหรียญตราในแบบ Royale High กันนะทุกคน ต่อเลยเลยให้ทุกคนเข้าแบบ Royale High ไปก่อนเลยนะจ๊ะ พอทุกคนเข้ามาแล้วให้ทุกคนทำการกด ปิดหน้าต่างนี้ไปได้เลยนะทุกคน และให้ทุกคนทำการกระโดดสองครั้งเพื่อทำการปีนตามหารถบัสนะทุกคน ซึ่งให้ทุกคนทำการตามหารถบัสนะทุกคนนี่เลยเราเจอแล้วนะทุกคน และให้ทุกคนกดตรงนี้ได้เลยนะ แล้วเราเนี่ยก็จะไปอยู่ที่ลานสเก็ตนะทุกคน พอทุกคนเนี่ยเข้ามาแล้วให้ทุกคนทำการเลือกสเก็ตบอร์ดอันไหนก็ได้นะทุกคน ซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาบอก quest กันก่อนเลยนะทุกคน quest ก็คือทุกคนเนี่ยต้องเก็บเกล็ดหิมะให้ครบประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบชิ้น แต่มันไม่ได้มีรอบเดียวนะมันมีสองรอบคืออีกรอบนึงคือทุกคนต้องเก็บเกล็ดหิมะให้ครบประมาณสองร้อยสี่สิบห้าชิ้น ภายในเวลาน่าจะประมาณยี่สิบห้านาทีหรือ ยี่สิบนาทีเนี่ยเราจะไม่ได้เลยนะทุกคน ซึ่งเกล็ดหิมะก็จะหน้าตาแบบนี้เลยนะทุกคนให้ทุกคนทำการเก็บไปได้เลยนะ ซึ่งเราว่ามันยากเลยทุกคนเพราะว่า เหมือนว่าโปรไฟล์เพื่อนเนี่ยคือแบบบังเกล็ดหิมะเลยแล้วเราไม่เห็นอะทุกคน ซึ่งเราไม่แน่ใจว่าเรากดปุ่มตรงไหนเพื่อแบบว่าให้โปรไฟล์ของเพื่อนเนี่ยหายไปนะทุกคน ซึ่งในรอบแรกเนี่ยคือเขาไม่จับเวลานะทุกคน แต่รอบที่สองเนี่ยคือจับเวลาแน่นอนคือแบบ คือถ้าสมมติว่ารอบที่สองเนี่ยคือทุกคนเนี่ยผ่านไม่ได้เนี่ยคือทุกคนเนี่ยต้องเริ่มใหม่ตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบเลยนะทุกคนไปถึง สองร้อยสี่สิบห้าเลยนะทุกคนซึ่งแบบ โอ้โห ซึ่งซึ่งในรอบที่สองถ้าทุกคนเนี่ยไม่ผ่านคนเนี่ยยัดซีดีนะเพิ่มเวลาให้นะทุกคนประมาณสิบนาทีกลายเป็น สามสิบนาทีนะทุกคน พอทุกคนเนี่ยมาถึงจุดสิ้นสุดแล้วนะทุกคนว่าเราจะนั่งอันนี้หรือจะ กด reset ตัวก็ได้นะ แต่เราแนะนำรอบที่สองนะทุกคน อย่านั่งอันนี้เถอะเพราะว่ามันจะ เสียเวลามากเลยนะทุกคนเราแนะนำให้ทุกคนกด reset ตัวนะทุกคน ซึ่งตรงนี้ก็ไม่มีอะไรว่าให้ทุกคนนะเก็บเกล็ดน้ำแข็งให้ครบประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบชิ้นนะทุกคน ถ้าสมมติว่าทุกคนแบบผ่านรอบแรกแล้ว ที่ทุกคนมาดูรอบที่สอง เนี่ยเขาจับเวลาด้วยนะทุกคนนะทุกคนต้องเก็บเกล็ดหิมะให้ครบประมาณสองร้อยสี่สิบห้าชิ้นภายในเวลาที่เขากำหนดไว้ให้นะทุกคน ซึ่งตรงนี้เราก็จะไม่นั่งเอ่อชิงช้าสวรรค์นะทุกคนเพราะว่ามันจะเสียเวลามากเลยก็เลยทำการกด reset แล้วตัวลอยเลยทุกคน ซึ่งถ้าสมมติว่าทุกคนเก็บครบประมาณสองร้อยสี่สิบห้าชิ้นภายในเวลาที่เขากำหนดไว้ เสร็จแล้วนะทุกคนให้ทุกคนทำการรีบไปเลยนะรีบกด reset ตัวละครเลยนะทุกคนแล้วก็ มาตรงนี้นะทุกคน และให้ทุกคนเนี่ยทำการไปเหยียบปุ่มสีเขียวตรงนี้นะ แต่อันนี้คือเราเนี่ยไม่ได้นะเพราะว่าเราเนี่ยทำเวลาแบบนี้ไง เราเนี่ยไม่ทันนะทุกคน ซึ่งถ้าทุกคนเนี่ยไม่ทำรอบที่สองเนี่ยคือทุกคนเนี่ยต้องไปเล่นใหม่ตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบจนถึงสองร้อยสี่สิบห้าเลยนะทุกคน ซึ่ง แต่เขาเนี่ยจะเพิ่มเวลาให้ประมาณสามสิบนาทีนะทุกคน ซึ่งก็สิ่งก็ต้องขอลาไปก่อนติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าบ๊ายบาย